เอ้า ส่วนพวกปลาหยังนี่เฮาคั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะ มีอยู่สี่อย่าง โตนี้เดี๋ยวเฮาสิอันนั้นไว้ งาม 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 งาม
สบายดี
เออ แนวนี้เด้อ หล่าเฮ็ดแนวนี้เด้อ เวลาพ่อถ่ายเด้อ เอ้า สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่านะ นี่ก็ฝนตก 2 มื้อ 2 คืนทุกคน โอ้ กลางคืนก็พอกลางคืน กลางเว็นก็พอกลางเว็นนะ มาเบิ่งน้ำท่วมเลยทุกคน โอ้ อ๋อ โธ่ โพดโพอีหลีเด้ แต่ว่าข้าวอันอยู่นาเฮานี่เรียบร้อย ทางลุ่มพู้น มันท่วมละ ดีที่ว่าอันอื่นนี่มันบ่ท่วม อยู่เทิงนี่ อยู่เทิงนี่มันสูงแน่ แต่ว่าอยู่ลุ่มนะ มันติดกับซานพาย ติดกับซานพาย ผัดเฮาอันนั้นซ้าทุกคน เฮาหยอดซ้า หยอดซ้าแล้วทีนี้น้ำขึ้นมาแล้วมันท่วมเลย โตนี้เฮาหว่านเนาะ ไป เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน โอ้ แต่ว่าน้ำนี่ คันตกประมาณ 2-3 มื้อนี่ฮอดแคมเฮือนเฮาโลดเด้ น้ำนี่ และน้ำมันห้วยในนี่ก็มันสิไหลอันนั้นมาเลย ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่เฮาลองหยอดเบิ่ง ลองหยอดแล้วก็หว่าน ส่วนโตนี้เฮาหว่านนะ เฮาบ่ได้หยอด ส่วนโตนี้เฮาหยอดเอา งามอยู่ได๋ล่ะ จะคือเฮาดำนี่ล่ะ โอ้ ส่วนเทิงพู้นก็เฮาอันนั้นเอาหมด เฮาหยอดเอาหมดเลย โอ้ โตนี้ท่วมเลย เดี๋ยวเฮาเป่งเอา โอ้ มีอันนั้น เฮาปั่นน้ำไว้แล้วมันอันนั้นโพด เดี๋ยวเฮาปล่อยลงน้ำ โอ้ มาอีกแล้ว ໂຕນີ້ຮຽບຮ້ອຍໝົດ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີຫວ່າງປ່ອຍໄປ ໂຕນີ້ຮະ ມັນເປັນສ່ຳວ່າພາຍ ເປັນອັນນະກາງເລີຍ ເປັນໜອງຢູ່ກາງເລີຍໂຕນີ້ ແຕ່ວ່າແຖວແຄມນະຖ້ວມໝົດເລີຍ ຢ່າມັນ ແລ້ວເຮົາຫາມາແຊມໃສ່ ຫຼືວ່າມາດຳເອົາ ແຖວນີ້ຢອດເອົາໝົດເລີຍ ງາມໆນະ ມັນຂຶ້ນພຸ້ນ. ເບິ່ງເປັນກໍເປັນອັນນະຄັກກັນເລີຍ ຢ່າຄືເຮົາດຳໂລດເປັນແຖວເລີຍ ສວຍງາມນະ. ອັນນີ້ເຮົາຫາປ່ອຍນ້ຳໄວ້ອັນສ່ຳນີ້ນະ ແບບເວລາຝົນຕົກແລ້ວກໍໃຫ້ມັນໄຫຼໄປເລີຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເປີດແຮງປານໃດ. ຝົນກໍມາອີກລະ ດຽວໄຮ່ນີ້ກໍດຽວເຮົາເປີດໄປກ່ອນ ແຕ່ວ່າເຮົາເບິ່ງອັນນີ້ເຂົ້າເຮົານີ້ແຫຼະ ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ຖ້ວມເຂົ້າແລ້ວກໍໂອເຄລະ ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ແກ່ບໍ່ຕົກແຫຼະ ໂຕນີ້ ອັນນີ້ມັນມາຈາກສັນພາຍເລີຍທຸກຄົນ ມັນເປັນພາຍຕໍ່ກັນເລີຍນະ ແຕ່ວ່າມັນຖ້ວມໝົດເລີຍທາງນີ້ ຮຽບຮ້ອຍນະ. ປີນີ້ຖືວ່າຝົນຕົກດີຂະໜາດ ຕອນທີ່ບໍ່ມີຝົນກໍບໍ່ມີເລີຍ ບັດພໍມີກໍປາດໂທ້ ບໍ່ຢຸດເລີຍ 2 ມື້ 3 ມື້ລຽງຕິດເລີຍ ຈົນນ້ຳຖ້ວມ. ທີແລກນ້ຳບໍ່ໄດ້ມີເດ້ ນີ້ ແຖວນີ້ກໍບໍ່ມີເລີຍ ຈາກມື້ທີ່ເຮົາຊິຂຶ້ນປ່ານັ້ນເດ້ ບໍ່ໄດ້ມີນ້ຳເລີຍ ນີ້ ບັດພໍເຮົາກັບລົງມາຈາກປ່າ 2 ມື້ 3 ມື້ ພໍດີເລີຍ ເຕັມເລີຍນ້ຳນີ້. ແຕ່ຖ້າຕົກຢູ່ແນວນີ້ອີກປະມານ 2-3 ມື້ນີ້ ເສັດເລີຍ ຖ້ວມໝົດເລີຍທຸກຄົນ. ເບິ່ງທາງຫຼັງນີ້ກໍ ໂອ້ ນ້ຳຂະໜາດ <laughs> ອ້າຍ ຝົນກໍມາອີກແລ້ວທຸກຄົນ. ດຽວເດີນທາງເມືອນະ ໄປຫາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ຫຼືວ່າຄົວປູຄົວປາໄວ້ ປາກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບ. ດຽວມື້ແລງດຽວຊິເອົາມອງມາໃສ່ຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະ ໃນນາເຮົານີ້ແຫຼະ ປາຄືຊິຂຶ້ນດີ.
เดี๋ยวเขาไปหาขัวปูขัวปลาก่อน อันนั้นปลาไป เบิ่งฝนนี่ก็ตกลงมาอยู่ตลอด เบิ่งคือสิรินอีกหลายมื้อทุกคน ถ้ารินหลายมื้อนี่มีหวังฮอดผีเลยน้ำนะ เพิ่นว่ามีปีหนึ่งนะฮอดได้ เดี๋ยวส่วนหนึ่งเฮาสิเฮ็ดปลาแดกนะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เฮาสิเฮ็ดตากแห้งไว้อันนี้ ปลามีหลาย มองก็มองน้อยนะ มันมีมองใหญ่เถอะได้แล้วปลาใหญ่เถอะ อันนี้ก็เป็นพวกปลาดุกดอกถือ แล้วก็มันข้างมันเกาะอยู่ตามมันนะมันตามเหงียงตามมันนะมันยังอยู่นะ ส่วนปลาตัวนี้ฮะ มัน บ่จะงามปานใดนะ เดี๋ยวเราเอาเห็ดปลาแดกตัวนี้ฮะ ใส่เกลือ ใส่ข้าวไปนำ ใส่ข้าวนี่มันสิออกแดงๆจังหน่อยนะ แต่ว่าถ้าสิให้ดีนะทุกคน ใส่ห้ำบ้านเฮานะเอาห้ำใส่ มันจึงแซ่บได้ นี่ นี่ เฮ็ดปลาแดกนี่ง่ายเด้อ เท่านี้แหละบ่ได้มีหยังหลาย แล้วก็ บางคนก็เขาใส่แป้งนัวนำ แล้วแต่มัก ใส่ก็บ่ใส่หลายเด้อแป้งนัว โอ้แห้งตกแห้งนะ ว่าแต่สิเศร้า โอ้ เบิ่งน้ำอยู่หันจนขึ้นมาฮอดนั่นนี่แหละ แห้งแห้ง ฝนกะเอ้า ส่วนปลาตัวนี้เดี๋ยวเฮาสิอันนี้มันยังสดอยู่ยังสดยังใหม่อยู่ เดี๋ยวเฮาสิอันนั้นแล้วก็ ตากแห้งไว้อันนี้ครับ เฮ้ย ตัวนี้ปลามันยังสดอยู่นะ เดี๋ยวเฮาสิตากแห้งไว้เลยอันนี้ ในส่วนปลาคอนี่เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดสมปลาคอนะตัวนี้ แล้วก็ปลาพวกนี้เดี๋ยวเฮาสิเอาเฮ็ดกินตัวนี้ มีปลาดุกปลาเสื่อม แล้วก็ปลารด อยู่นำกันนี่นะอันนี้เดี๋ยวเฮาสิ นาสิต้ม มันนะ ส่วนพวกปลาคอนี่เฮาอัน พาเฮ็ดเป็นนั่นนี่ แล้วก็เดี๋ยวเฮาสิตากแห้งไว้ทุกคนที่แรกเฮาว่าสิเฮ็ดสมนะ แต่ เปลี่ยนใจ เฮ็ดแห้งไว้ดีกว่านี่ ผ่าไว้นั่นนี่แล้วก็เดี๋ยวเฮามักแล้วก็ เอาอันตอกนะเสียบเฮ็ดคือสิ้นแห้งนะสิ้นแห้งปลาทุกคนนะ ไปเลย เอ้ย เอ้ย อย่าพามาลาย อย่าพามา เดี๋ยวจะนายลมนะ อยู่หั่นแหละ อยู่หั่นแหละ นี่ เดี๋ยวเฮาหมักแล้วก็อันนั้นไว้นะ เฮ็ดแบบนี้หาได้กินหลายมื้อทุกคน หรือว่าได้กินเฮิงนะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเก็บไว้ ช่วงหน้าฝนนี่ปลาค่อนข้างที่จะหลายนะ แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดไว้ก่อนช่วงนี้ละ เดี๋ยววิดช่วงหน้าฝนจะหน่อยก็เริ่มหายากๆ อีกละ มันเป็นช่วงๆ ในช่วงนี้ปลามันบืน ปลามันบืนนะ ใส่มองก็ถืกดี เอ้ย เออ เอา ส่วนพวกปลาเนี่ยยังนี่เฮาคั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะ มีอยู่สี่อย่าง ตัวนี้เดี๋ยวเฮาสิอันเอาไว้เฮ็ดแห้งไว้ใส่กระด้งไว้นะ ตัวนี้ตากไว้ ตัวนี้เป็นปลาแดก ตัวนี้เฮาสิเฮ็ดซี้นแห้งปลา ตัวนี้เฮาหมักไว้ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เฮ็ดกินเฉพาะมื้อนี้ อันนี้ฮะ ตัวนี้เฮ็ดแห้งไว้ตัวนี้ และตัวนี้เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดใส่กระปุกไว้ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดปลาแดกเครื่องไว้ทุกคนนะ เดี๋ยวเฮาสิอันนั้นไว้ใส่ตัวนี้ แล้วสิให้ใส่กระปุกไว้ เอาไว้กิน อันนี้เดี๋ยวเฮาต้มก่อน ต้มแล้วก็เดี๋ยว บ่แล้วเลย อันนี้เฮาปรุงเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดปลาแดกเครื่องไว้นะ โอ้ย อันนี้เดี๋ยวเฮา ใส่กระปุกนี้ไว้ เดี๋ยวแป๊บนึงละ เดี๋ยวพอใส่อันนี้ก่อน อ้าวนั่นเลย ลูกสาวกะ พอหมดมือนั่นเลยนั่นเลย นั่นเลย สบายดีดู สบายดี สบายดีลูกล่ะ นั่นเลย เพื่อนฮะ สบายดีเป็นบ่ บ่เป็น ไปเดี๋ยวพอเฮ็ดเวียกก่อน นะ เดี๋ยวจะหน่อยเฮาอัน ใส่อันนี้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวสิตากแห้งไว้โตอันตกปลานั่นก็ ไป เดี๋ยวไปนั่งถ่าเด้อ ไปนั่งถ่าเด้อ อันนี้เฮาห้อยไว้นั่นนี่แหละ เพราะว่าควันไฟมันขึ้นมามันก็สิถืออยู่ละ ฝนนี่ก็ตกบ่หยุดเลย มีเปอร์เซ็นต์ท่วมเลย ปีนี้ฮะ <laughs> ปาโถเพิ่งมาเฮ็ดปลอยแท้ เด้อนี่โทรจับ บ่ กินแล้วข้าวนะ โทรจับ <laughs> มาพี่ ลากินแล้วข้าว
นี่ วันนี้
สบายดีมึงดู นบมึงดูสองมือนะ สบายดีวันนี้
เดี๋ยวนี้ไหม นี่ สบายดี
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 มาเด้อ
มาดู
เห็นดูเอ้ย งาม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 
สบายดี
แนวนี้เด้อ ลาเห็นแนวนี้เด้อ เวลาพอถ่ายเด้อ
ก้อยก้อย ด่าก้อย
สบายดีได้ไหม
หน้าจอ
สบายดี ก็ไปจุยแต่หน้าจอนี่ เอ้า เอ้า ไป อ่ะ นี่ก็กินข้าวเรียบร้อยเลย กินยังมื้อนี้ปลาส้มบ่ล่ะ กินปลาส้มเนาะ เฮ็ดปลาส้ม
ฮะ
ฮะ กินปลาจมบ่ <laughs> ไปเชื่อ โอ้ เสื้อเพิ่นก็งาม <laughs> มัดจุก <laughs> เสื้อน้อย เสื้อใหญ่โพด เสื้อใหญ่กว่าคนเนาะ ເອົ້າ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງໃດ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານແຫຼະ ຝົນກໍຕົກ ແນວໃດ ຝົນຕົກໝົດມື້ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ.
ນ້ອງສາວເຕັ້ນກ່ອນ.
ໄດ້ນອນໝົດມື້ທາງນີ້ກະ
ນອນໝົດມື້ ຕາຕຶກຕາໂຕ.
ເບິ່ງນ້ຳຈົນຖ້ວມທຸກຄົນເລີຍ ກະເດກະດໍເລີຍ. ເອີ ຫ້ວຍ ຫ້ວຍ ແນວໃດ ບໍ່ ແນວໃດ ໂອ້ຍ ສະບາຍດີກ່ອນ ບາຍບາຍກ່ອນ ເປັນບໍ່ບາຍບາຍ?
ບາຍບາຍດ້ວຍ
ບາຍບາຍດ້ວຍນະ.
ເອົາມື ເອົາມືບາຍບາຍ ບາຍບາຍກ່ອນ.
ເອີ ບາຍບາຍ ຈຸບນຳ ຈຸບ. ບາຍບາຍທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຖ່າຍຕາມບ້ານແລ້ວກໍເຮັດອັນນີ້. ມື້ນີ້ຊ້ຳບໍ່ໄດ້ໄປໃສເລີຍ ມັນມື້ຕົກອີກແຫຼະຝົນນະ. ຕອນນີ້ຫາຄ່ຳແລ້ວໄດ໋ ແມ່ນ 6 ໂມງແລ້ວບໍ່?
ຈັກໂມງ?
5 ໂມງປາຍບໍ່?
5 ໂມງ 10 ນາທີ.
5 ໂມງ 10 ນາທີລະ. ແຕ່ວ່າຝົນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຢຸດຢູ່ ຍັງຕົກຢູ່ຕະຫຼອດ.
ກໍຈະມັດເພິ່ນ.